อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยเจื้อน จะได้รู้ว่าเรามีพัฒนาการจากจุดเริ่มต้นวันเวลาไหนในหนึ่งเดือนนะครับสปเคสข้อนี้ก็แสดงว่ามันบอกให้รู้ว่าตามที่แอลมิอวารอนบอกว่า เข้าตาสู่จุย สมองบันทึกแก๊ก เข้าจมูกสู่จุย สมองบันทึกแก๊ก เข้าโคนลิ้นสู่จุย สมองบันทึกแก๊ก เข้าผิวสัมผัสสู่จุย สมองบันทึกแก๊ก เข้าหูสู่จุย สมองบันทึกแก๊ก เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าใดๆก็ตามนะครับห้าเท่ากับหนึ่งมันเข้าสู่จุยห้าคืออายตนุนะครับ ก็คือระบบประสาทนะครับ ว่าเรื่องของระบบไฟฟ้าสเตชนะครับ เข้า ห้าเท่ากับหนึ่งเป็นจุย มันไปรวมเป็นหนึ่งจุย จุยเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเข้าจุยในระดับของเกินกว่าประเสียนประแสแจ่วฮ้อนก็คือไวกว่าแสง มันก็จะหมดการบันทึกหรือมันหยุดตั้งแต่การเคชนึก เมื่อมันหยุดการเคชนึกไม่ได้ หยุดคิดไม่ได้ มันก็บอนทอน ก็คือบันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บเราไปหลับนอน ช่วงหลับนอนแอลมี่อวารอนบอกว่านั่นแหละคือค่าคงที่จะทำงาน ตอนตื่นค่าไม่คงที่ทำงาน โอเคไหมครับสมันิคตคือมันจะ control เราค่าไม่คงที่ แต่ถ้าเราหลับ หลับอย่างมีระเบียบก็คือตุ๊บตับกับย่อขยุยทำงานสัมพันธ์กัน มันก็จะทำให้การบูรณาการของตัวเราเนี่ยครับทั้งองคาพยพที่เป็นตัวเราอยู่ใต้ภายใต้เงื่อนไขของค่าคงที่หรือพลังงานบริสุทธิ์ มันก็ทำกระบวนการ พอมันทำกระบวนการจานมันก็วิ่งหมุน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 อย่าลืมนะว่าบอทมันทำงานเป็นดุกระโผล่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 ค่าคงที่มันวิ่งผ่าน วิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่าน มันก็ reset ระบบล้างจานนั่นเองครับบริคุตเราไปเห็นการล้างบันทึกในจุดที่มันตกค้าง เห็นไหมครับ ก็เจียนออกแล้วว่ารหัสใหม่ถ้ามันใช่ตามธรรมชาตินัยยะ มันเข้าไปอ่ะมันต้องไปจัดการไอ้บอทที่มันอยู่ภายในหัวเราให้หล่นกระเด็นหรือออนไลน์นั่นเอง เก่งมากครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้จะได้ยินไหมมาได้โค้ชขอข้ามหัวที่นะ ขอโทษนะ